สวัสดีครับ พบกับผมรถอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น jujutsu kaisen นะครับ เป็นเกม เป็นเกมแนว ขอโทษนะครับ เป็นเกมแนว แนวแบบอนิเมะนะครับ เกี่ยวกับเรื่องคุณไสยเวทนะครับ ตอนนี้ก็มาเป็นเกมแล้วนะครับ ผมก็ไม่เคยดูอนิเมะ jujutsu kaisen มาก่อนนะครับ ผมเลยโหลดเกมนี้มาเพื่อมาเล่นนะครับ อยากรู้เหมือนกันนะครับ เขาบอกว่าสนุกกันดีตัวอย่างน่าน่าดูนะครับ ผมเพิ่งโหลดได้ประมาณ สองสาม วันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวนะครับ เกมนี้ผมว่าก็สนุกอยู่นะครับ แต่ถ้าเล่นไปเรื่อยๆอาจจะเบื่อ ผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกม แนวแบบ แนว อาร์ วี นะครับ แบบนั้นผมจะเล่นสนุกกว่า มากดเข้าเรื่องเลยนะครับ กดที่ quest นะครับ กดที่ quest เนื้อเรื่องหลัก อันนี้ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าเกมนี้กี่กิก ตอนเริ่มแรกโหลดมาประมาณ หนึ่งถึงสอง กิกนะครับ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ เหมือนเกม ไอเดน นะครับ ทุกคนเคยเล่นเกม ไอเดน ไหมครับ ไอเดน ตอนนี้ประประมาณอยู่ สิบเอ็ด กิกกว่าๆนะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อเรื่อง แต่ผมขออนุญาตข้ามเลยนะครับ นี่ครับ มีเสียงพูดจะ หนึ่งจุดสามแปด เอ็ม บี นะครับ แต่ถ้าไม่มีเสียงพูดจะ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เอ็ม บี นะครับ ผมจะไม่มีเสียงพูดนะครับ เพื่อลดปริมาณกิกะไบต์ลง ผมจะไม่ค่อยชอบนะครับ เนื้อเรื่องเท่าไหร่ผมอนุญาตขออนุญาตข้ามนะครับ เมื่อข้ามแล้ว จะทำให้เราออกออกเลยนะครับ คือเสร็จภารกิจเรียบร้อย อันนี้เป็นการเล่นนะครับ อันนี้คือทีมของผมนะครับ
少しは退屈しのぎになりそう。
มันเกมนี้ คล้ายๆ เกมวันพันแมนที่กายหงิดเล่นนะครับ แต่มันเป็นแนวอนิเมะ เสมือนจริงนะครับ อันนี้ จะมา บอกเวลาใช้ skill นะครับ ให้กดที่ skill กดซ้ำที่ skill กดที่ skill ซ้ำนะครับ กด skill ซ้ำที่ skill พอกดเรียบร้อยให้กดสีเหลืองนะครับ ประมาณนี้นะครับ เล่นให้ผ่านนะครับ เป็นเกมแนว เป็นเกมแนวต่อสู้นะครับ คลิปนี้ผมจะมา สอนนะครับ มา ไอ้นี่ครับ ไม่เรียกสอนนะครับ คือผมมาหัดฝึกหัดเล่นนะครับ เดี๋ยวผมทำเสร็จตัดต่อเสร็จเดี๋ยวผมลง YouTube เลย อันนี้พออันนี้จะเป็น ultimate skill นะครับ อันนี้เป็นความเร็วนะครับ ความเร็ว อันนี้ถ้ามีใครกด skill ulti ใน turn เดียวกันจะ ประสานพลัง ต่อย ไปที่ตัวละครตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะกดคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณสองนะครับ ulti คือการที่เรา วิธีเก็บ ulti นะครับ คือการที่เราใช้ skill ธรรมดา ใช้ไปเรื่อยๆ แล้วมันจะเก็บเกจสีม่วงข้างล่าง นะครับ เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับ จะเก็บเกจสีม่วงไปเรื่อยๆ ถ้าเต็มแล้วจะสามารถกด ulti ได้นะครับ เดี๋ยวตัวข้างหลังผมจะกด ulti ได้แล้วนะครับ ตัวข้างหลังสุดนะครับ จะกดอันติได้แล้วครับ ตอนนี้เกรดเต็มแล้ว สามารถกดอันติได้แล้วครับ มันเป็นกำแพงนะครับ สามารถกดอันติได้แล้วครับ อันติ จะมีหลากหลายนะครับ น่าจะตายแล้วนะครับ นี่ครับ สกิปเลย ขออนุญาตข้ามนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้ เป็นเกมที่ ก็ไม่ ก็ไม่ ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่ง เป็นแล้วแต่คนนะครับ ว่าคนไหนชอบคนไหนไม่ชอบ เกมนี้มีระบบกาชาด้วยนะครับ กดเข้าไปนะครับ นี่ครับ จะเป็นกาชา กาชามีหลายอันนะครับ สามารถกดใช้ได้ มันมีแบบของฟรีและของเติมนะครับ อันนี้แบบฟรี แบบฟรีนะครับ แบบอันนี้แบบฟรี อันนี้แบบเติม แบบเติม แบบเติม แล้วก็แบบเติมนะครับ ดูยังไง ก็ของฟรีของเติม ให้ดูตรงนี้นะครับ กดเข้าไป ถ้าเรามี แบบนี้ดีกว่า นี่ของเติมใช่ไหมครับ เขาใช้หนึ่งร้อย เรามีหนึ่งพัน เราใช้ไม่ได้ แสดงว่าเป็นของเติมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากนะครับ มารีวิวแล้วก็มาบอก เพราะผมก็เพิ่งหัดเล่นได้ไม่ได้ไม่ถึง สามวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ